สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจหนึ่งใจที่ได้สู้ทุกท่านนะครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องแฟนเพจนะครับเดี๋ยวไปชมด่านกันนะครับพอดีวันนี้ผมมีภารกิจกับ พรรคใหม่นะครับ ไปหาป่ายิงไกลนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้าก็รับชมนะครับขอบคุณที่แชร์การทำงานของป้อมประนอมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องนะครับ ไปชมด่านว่าเป็นด่านอะไรกันนะครับเพราะว่าด่านนี้รู้สึกว่าผมผ่านมามัน รถติดมากนะครับ ตอนนี้นี่ครับผมก็อยู่กับอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรนะครับ
พักใหม่พักใหม่
ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไป ชมนะครับ ด่านแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่แชร์นะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวอ่ามาชม
ไฟเขียวแล้วก็ไปไม่ได้
เพราะรถมันติดมาก นี่ครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับเป็น ป้อมสถานีตำรวจภูธร พลนะครับ นี่การจราจรนะครับมันติดมากนะครับผมติดไฟแดงมาตั้งนานนะครับ นี่รถที่มาใช้บริการนะครับ ในมือพร้อมใบสั่งกันทุกคน
ไฟเขียว
นะครับ
ไม่ได้ ตา ตาไฟแดง
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ไม่ใช่วิศวกรนะครับเขาเป็นตำรวจนะครับ ใช่ไหมครับอาจารย์เขาไม่ใช่วิศวกรใช่ไหมแต่เขาก็ถือว่า
ใช่
<laughs> นะ
คือว่าไฟเขียวแล้วยังออกไม่ได้
ป้ายแดงจับเขาทำไมท่านป้ายแดงอ่ะ
ตรวจสอบก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ทำจับครับ
ตามเฉยๆ
ตรวจสอบก่อน
ทำไมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ
โดน พ่อไม่มีพักครับ
นี่คือจุดบริการนะครับของสถานีตำรวจภูธรพลนะครับ ใช้บริการ นะฮะ
แดดโอ้โหร้อนอ่ะ แดดร้อนถึงไง
ตอนนี้การจราจรรู้สึกติดมากนะครับติดมากตรงนู้นนะครับ
ไหนครับผม
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถติดมากครับท่าน
โอ้
โอ้
ช่วยระบายหน่อย
ไฟเขียวไฟเขียวเมื่อกี้ผมมาคาไฟเขียวไฟเขียวยังมาไม่ได้ต้อง
ผมกำลัง
พี่พี่
ต้องกลางไฟแดง
ผมกำลังคุยกับใครครับท่าน
ผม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 เพิ่งมาจากแยกเลยชัดๆเลยเออผมเพิ่งมาเอามาดูมาดูด้วยกัน
อ่าท่าน
มาดูด้วยกันเอามาดูด้วยกันอ่าเป็นอ่าโอเคโอเคโอเคเป็นปากเสียงพอดีเลยเห็นหางไหมหางเลยไฟแดงไปอยู่ประมาณไม่เกินอ่า
ท่านท่านบอกท่านบอกให้มาดูนะครับ ขอบคุณขอบคุณ อ่าอ่าไม่เป็นไร
ไม่เกินร้อยเมตร
แต่
เห็น
อืม
เมื่อกี้
ยังอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ยาวแล้วก็คือว่าผมอ่ะ
ครับ
ก็ฝาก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 
ได้ได้ได้
ก็คือว่ามันไอ้ที่เรามาดูเรามาคุยกัน
โอ้พรรคร่วมรัฐบาลเออดีมากดีมากเอาเอา
ครับผม ก็คือว่า พอไฟเขียวแล้วเรามายังไม่ได้จนเรามาคาไฟแดงอยู่ตรงกลาง
นานไหมเอาถามพี่ก่อนนานไหมไม่เกินสามนาทีนะเพราะปกติตัวนี้ไฟแดงตัวนี้จะควบคุมจากกรุงเทพนะพี่นะ
ก็พัก พักหนึ่ง ได้ ได้
สามนาที
ทีนี้ผมอยากแนะนำว่าเฮ้ย
ใช่ เดี๋ยวพี่ตอนนี้
ตั้งตั้งด่านก่อนหน้าหรือหลัง
ตอน
ดีกว่าไหม
ตอนนี้เขากำลังทำไฟแดงอยู่อาจจะมีปัญหามานิดนึงแต่ว่า
ไฟแดงมีปัญหา
ใช่เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนระบบสัญญาณเป็นระบบเคาน์ดาวน์นับถอยหลังอ่าประชาชนจะได้รู้ว่ากี่นาทีนะใช่ใช่ใช่ถามยากพี่
อืม อ๋อไอมีป้ายใช่ไหม อ๋อ
ถึงถามมันเลยแต่ตอนนี้พี่ดูเลยไม่มีนะเห็นยัง
อืม อ่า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 ไม่ว่าไม่ว่ากัน
เอาออกมาใกล้ๆออกมาใกล้ๆเห็นยังนิดเดียวเราจัดเจ้าหน้าที่อำนวยการจราจรตลอดเลยไม่ให้ติด
อ่า ครับ
แล้วก็ของในตลาดออกมาด้วยนะไม่ใช่เราเฉพาะทางหลักนะทางนี้ก็
ครับ
ก็ขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนนิดนึง
อ่า อ่าฝากเลยครับท่านกับฝากเลย
นะพี่นะ ฝากครับผมก็ช่วงนี้ก็ช่วงรณรงค์ป้องกันนะครับ ทางสถานีตำรวจภูธรพลก็ขออภัยผู้ใช้ถนนนะครับบางทีอาจจะไม่ได้รับความสะดวกแต่เราก็เร่งระบายตลอดอ่ะคุณพี่ดูนะครับนี่สายนิดเดียว อ่ะตอนนี้กำลังก็เจ้าหน้าที่ของกรมทางนะกำลังจะเปลี่ยนไฟแดงสามไฟเนี่ยฮะ เพื่อมันจะได้เร็วขึ้น
คือที่คือที่ผมลงมาดูเนี่ย
อ่า ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่า
อ้าวอ้าว อ้าวคุณพี่เห็นยังเรา
ติดไฟติดไฟแดงอยู่โน่นเห็นแล้วแต่พอมาไฟเขียว
ครับ
ไฟเขียวก็ยังยังผ่านไม่ได้อีก รถผมก็มาคาอยู่กลางไฟแดงอีก
ไม่นานไม่นานจริงๆไฟแดงนี่สามนาที
เมื่อสักครู่เนี่ยนานผมว่าน่าจะเพิ่งจะปล่อยตอนเนี้ย
ครับเนี่ยเนี่ยสาม สามนาทีสามนาที
อ่า
อ่าเราเราพยายามแก้ไขตลอดนะพี่พวกพี่ก็มามาไลฟ์สดตลอดเลย
ทีนี้ ทีนี้การแก้ไขเนี่ยผมว่า
ครับ
ตั้งให้มันห่างจากไฟแดงดีฝ่าไหม
อันนี้ห่างห่างเลยนะพี่ร้อยห้าสิบเมตร
เพราะว่าไฟแดงพลเรามันมีสามไฟแดง
ร้อยพี่พี่ ร้อยห้าสิบเมตร
มันก็เข้าใจอยู่ตรงนี้
ครับ อันนี้เราก็เนี่ยครับเราก็อำนวยความสะดวก
อันนั้นถึงจากไฟแดงมาถึงร้อยห้าสิบเมตรเหรอ
อ่าร้อยห้าสิบเลยพี่จับ จี พี เอส ได้เลย
เอารถมา
อ่าพี่ขยับ เนี่ยพี่รถรถออกจากเนี่ยพี่
อืม
ห้าสิบสินค้าเนี่ยก็ไม่ติดนะก็สายโทรตลอดเลย
อันนี้เป็นอะไรเป็นท็อป อืม
พี่พี่ดูเลยข้างหลังไม่มีรถนะเนี่ยเราก็ต้องดึงดึงรถออกจากหลังเลย
ถามถามหน่อยครับท่านคือคือกล้องของท่านเนี่ยคือมันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ body camera ใช่ครับทุกทุกทุกคนมีหมดเลยครับตามระเบียบของตลหมดเลย
ใช้ได้เนาะเป็นเป็นแบบไง เป็น เออ โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะว่ากันไป
ครับผมด่านก็ได้ด่านมาตรฐานมาตรฐานสากลตรวจโปร่งใสตรวจสอบได้
อือหือนี่แหละชอบ
อ่าเน้นย้ำเลยตามคำสั่งผู้บัญชา
เนี่ย ครับ
มาตรฐาน
ครับ
มาตรฐานสากล
มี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 กล้องแคมรากันทุกคน
โปร่งใสตรวจสอบได้ ทุกคนครับทุกคนครับ
อ่า
เปิดทุกคน
อ่าโอเค
ใช่ครับทุกคนเลยฮะแล้วก็
ติดทุกติดทุกคนนี่เปิดทุกคนไหมครับ
เปิดครับเปิดเน้นย้ำเน้นย้ำหัวหน้า
เปิด
ท่านท่านเป็นเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ด่านเน้นย้ำ หัวหน้าด่านครับใช่ใช่ครับ
ท่านอะไรนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสถิตกาบคุณครับ
อ่าโอเค
ครับผมดูตามป้ายได้เลยป้ายครับผมป้ายนี้ก็ได้ได้รับจากตลมาครับมาตรฐานครับ
ขอบคุณมากตามป้ายเลยเนาะ เราก็เราก็เห็นป้าย อ่าโอเคเราก็มา
มาเยี่ยมชมกันอ่า
เยี่ยมชม
ครับ
มาเยี่ยม
นะ
ครับขอบคุณครับ
ชมครับ
ก็
ขอบคุณคุณพี่ก็ประชาสัมพันธ์ด้วยพี่นะ
ก็ก็ขอฝากแล้วกันนะครับท่านว่าถ้ามันมีการจราจรที่ท้ายแถวยาวก็ไปปล่อยพี่น้องหน่อย
ครับ ได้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 มีมีตำรวจควบคุมตลอดนิดเดียว
เนาะ วันนี้จับอะไรบ้าง
ก็เราเราเน้นย้ำป้องกันนะพี่นะ
หลักๆ
อัน
อืม
ไหนว่ากล่าวได้เราก็ว่ากล่าวตอนส่วนมากตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับภาษี
อ่าภาษี
ภาษีกลางกลางปีอาจ
แล้วมีการเปรียบเทียบปรับเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็เราอำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวก
ประชาชนจะเสียชำระตามตามช่องทางก็ได้พี่ไปรษณีย์ธนาคาร
อ่า
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
แต่อยากจ่ายตรงนี้ก็ได้
ใช่อันนี้ความความเสนอตัวนี้เป็นสภย่อยนะพี่นะ
แล้วเล็กๆน้อยๆเล็กๆแล้วเล็กๆน้อยๆมีมีตักเตือนกันบ้างไหม
ปล่อยปล่อยตักเตือนครับตักเตือนปล่อยปล่อยปล่อยได้แล้วก็ปล่อยครับพี่
แล้วมีวิศวกรไหมเนี่ยตำรวจเนี่ย
ไหนครับ
ตำรวจเรามีวิศวกรด้วยไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เห็นต้องก้มดูต้อง
ไม่มี
อ่า
ก้มดูนี่
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีตรวจควันดำครับเพราะเราไม่มีเครื่องวัด
อ่า อ่า
ครับผม
อืม
จับความเร็วมีไหมวันนี้
ไม่มีครับด่านเราไม่มีความเร็วครับ
ไม่มีเนาะ
ด่านนี้ไม่มีความเร็ว
อันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยมามาชำระเงินเนี่ย
ก็ก็ใช่ใช่ก็
เป็นเป็นเป็นปรับอ่ารูปแบบไหนครับ
เออก็เป็นเปรียบเทียบปรับธรรมดาเนี่ยฮะตอนนี้เรามีพนักงานสอบสวนตอนนี้เป็นสถานีย่อยนะฮะพี่
อ๋อ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมสถานีย่อยอ๋อโอเค
อ่าใช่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 
เอ๊ะอันนี้อะไรป้ายแดงจับป้ายแดงใช่ไหม
อ่าป้ายแดงนี่ก็คือป้ายบางทีก็ใช้ป้ายเกินนะพี่นะอ่าตรวจสอบได้เลย บางทีเขาเขาเลยเขาขี่เลยบางทีเป็นปีก็มี
อ่าว่ากล่าวไม่ได้เหรอหรือยังไง
อ่าตอนนี้ก็ต้องดูว่าเหตุผลเขามายังไง
คือบางทีป้ายมันจองอ่ะ
ส่วนมากละ
ยังไม่ได้
ก็ อูจองเป็นเดือนเป็นปีเลยนะบางที
เนาะ
บางทีมันเป็นปี
ขับรถเป็นแสนกิโลเงี้ย
ปี
อ่ามันผลประโยชน์ของประเทศชาตินะพี่นะเราก็ช่วย
นะครับ
อืม
ช่วยกันเออบางคันเราจะเน้นบางคันนะเอออย่างอย่างคันนี้ก็ก็ใส่คอกเนี่ยภาษีต้องเพิ่มนะ
อืมอืม อันนี้โดนอะไรครับอันนี้
ภาษีคอกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใส่เขาเรียกใส่คอกบรรทุกเพิ่มน้ำหนัก ต้องต้องให้เขาไปแก้ไขว่าเพิ่มน้ำหนักบรรทุก
อ่า
อืม
แค่นั้นอ่ะ
ขี่ไก่แบบไม่อย่างขี่ผมขี่ออกมาจากนี่มานี่ที่ไปตะบอนนี่
เออเป็นยังไง
แต่
ข้อหา
ข้อหาจักอะไรดู
โดนหยังโดนหยังโดนหยัง
ผมว่าเขามันหลุดก็มันหลุดขนาดไหนมันหลุดแค่นี้มันน่าเกลียดตรงไหนอะผมอยากรู้จริงเลยนี่นะ
อ๋อ
เอาเอาดูดูด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อล่อล้นบ่ล่อล้นบ่
ครับ
ได้เอามามาดูมาดูเอาเอามาดูผม
อ๋ออ๋อ
มันหลุดน่าเกลียดเยอะขนาดนี้ผมไม่บอกภาษีเขาก็ยังโตได้เขาก็เห็นว่าอะไร
ไม่น่าเกี่ยวข้าง
เออนี่น่าเกลียดตรงไหนเนี่ยผมอยากรู้จริงเลยเนี่ยหลุดออกมาเยอะขนาดนี้ผมที่ว่าอยู่ผมมีนั่นอยู่ ส่วนไหนที่อนุโลมให้ประชาชนได้อนุโลมให้เขาเด้งนิดหน่อยครับผม
นั่นเห็นบ่ ขอได้บ่นะ
ก็เขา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 บอกได้ว่าเขามีเงินมีทองหลายขนาดที่ว่าต้องมาเสีย
เอาเอาเอาไหนไหนไหน เอาเอาเอา
คืออยู่แถว
ค่าปรับค่า
อ้าว
นี้เลย
อะไรกันนั่นน่ะ
พี่บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
เออ อยู่แถว
นี่ผมอยู่
อยู่ไส
นี้ด้วย
นี่บ้านนี่ใกล้ๆนี่ผมยี่ไปนี่บอกเขาเลี้ยงควายเขา
อยู่ไส อ๋อ เป็นคนพื้นที่
อ๋อคนพื้นที่
ขายควายนี่นะ
เออเลี้ยงควายด้วยเอาเอาไปสั่งอยู่ไหนเอามามา
อ่ะอ่ะ
นี่นี่
มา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 
อยู่นี่ครับ
อ่าลองลองอ่ามันสามารถว่ากล่าวได้บ่
มา อ่าอ่า เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ว่ากล่าวนะ
โอ้น่ะ ว่ากล่าวอ้าวเห็นบ่
ว่ากล่าวเรารีบก็ไปแก้ไข
เยี่ยม
อ้าว
นะ
โอ้เยี่ยมผู้กอง
ครับผมครับผม
แก้ไข
พวกนี้
อ่าไปแก้ไข
พวกล้อ
เพราะ
ซะ
เกินล้อใหญ่ๆเนี่ยมันแพงนะ
ว่า
ใช่ใช่
คนจนซื้อไม่ได้นะฮะเนี่ยเห็นไหม
ใช่
โอ้
อืม
ยอย่าว่าอย่างนั้นเลย
แต่ว่าไม่แต่ว่า
เออ
ไม่
อ่า
อ่า
แต่ว่าอันนี้
นี่นี่ถ้าล้อเก่ามันจะไม่ยื่นอย่างเงี้ยมันล้อเก่า
อ่า
อืม
ใช่ใช่
เห็นยังล้อเก่าเขาสีเรียบร้อยเอาอันนี้เอาประชาสัมพันธ์
อืมอืมอืม มัน
มัน
ด้วยเห็นไหมถ้าหยอดเหรียญไปปุ๊บถ้าเฉพาะแก้มเนี่ยเราให้นะแต่ตัวนี้
มัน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  ถ้าเป็นรถแต่งจริงๆเนี่ยมันจะออกมาเยอะขนาดที่ว่าน่าเกลียดมากเลยนะนี่รถผมบรรทุกของบรรทุกอะไร
เอาเอาเอาให้
อ่าอ่าอ่าว่า
นี่
ให้ให้
กล่าวให้ได้บ่
ไปแก้ไขเพราะว่าจริงๆแล้ว
เออได้ได้เดี๋ยวว่ากล่าว
เอ่อ
อ่ะจริงๆแล้ว
เอาเอาฟังฟัง
ครับครับผมรู้ผมเข้าใจผมเข้าใจทุกอย่างผม
อ่า
ฟังฟังฟังด้วย
เข้าใจเมื่อทุกอย่างผมเข้าใจเมื่อทุกอย่างเลยที่ว่ามันเป็นแบบไหนแบบเข้าใจ
เอออันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ทำไปตาม
แล้วผมก็เข้าใจเขานำ
อืม
เออแต่ว่า
ผมก็เข้าใจลูกพี่นำ
มันใกล้ๆกันแค่นี้ก็
อืมแล้วผมวิ่งแค่นี้มานี่ผมไม่ได้ว่าผมจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากล่าวให้
อ่าอ่า
ไปไหนมาไหนอะไรมากมายเลยครับ
เดี๋ยวว่ากล่าวให้เดี๋ยวว่ากล่าวเพราะเพราะว่าพี่
เยี่ยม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 
แกแกมีเหตุผลแกจะไปหาอะไรนะหาหญ้า
นี่ผมมีไปเลี้ยวไปนี่ที่เขาขายกล้วยขายงัวกัน
อืมอืมอืม
บ้านอยู่แถวนี้
อยู่นี่เนี่ย
อ่าอ่า
บ้านอยู่แถวนี้
อ่า
ครับนี่ผมอยู่นี่อยู่ไอ้บ้านวัดนี่อยู่ตรงใกล้ๆนี่วิ่งมานี่แค่นี้นะ
อ่าโอเคเดี๋ยวไอ้ผู้กองท่าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าด่านว่ากล่าวให้
ท่านว่า ว่า
เอาว่าก้าวว่าก้าวให้เพิ่นนะเด้อ
โอเคโอเค โอเคเอาเชิญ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 
เอาขอบเพิ่น
ครับครับขอบคุณ
เชิญเชิญ
หัวหน้า
มากครับผมครับครับครับ
ครับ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 
อ่า อ่าอ่า
มาด้วย
เอารุ่มมารวยนี่แหละครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องการเราต้องการอ่าเนี่ยเราต้องการนี่เรา
เราก็อันนี้อันนี้อันนี้แกก็พูดง่ายๆก็ไป
ไม่ใช่ว่าเราลงมาแล้ว
หาหญ้าให้วัวให้ควายเออแกแต่ว่าจริงๆอ่ะอ่าหัวหน้าดูเห็นยัง
เออ
ทั้งข้อด้วยนะ
อืม
อ่า
แต่ว่าทอเอ่อเกินบ่
อ่ะเพราะเราไม่มีเครื่องวัด
เกินบ่ เออก็ก็ก็ถือว่าปล่อยเนาะ
อ่าก็ปล่อยไป
อ่ากันบ่ปล่อยไป
ครับ
แต่ว่า
นี่ดุลดุลพินิจ
อ่าว่ากล่าวอย่าว่าปล่อยว่ากล่าวเจ้าหน้าที่ก็
ครับครับเอาว่ากล่าว อ่า
มีเป็นอำนาจดุลพินิจก็
เพราะว่าเป็นดุลพินิจของ
อ่าอ่า
ดุลพินิจดุลพินิจ
ของเจ้าหน้าที่
ครับผม
ก็ ขอบ
แต่ถ้า ถ้าไม่มีการแก้ไขก็ว่ากันไป
ใช
อืม
ในวันข้างหน้า
่ใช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 ่แล้วแกคงจะมาอีกครับครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมเชิญครับเชิญครับอย่าลืมประชาสัมพันธ์ต้องขออภัยด้วยครับในความไม่สะดวกบางครั้งมันก็เป็นด่านนะมันก็ต้องเป็นยุทธวิธีของตำรวจก็ต้องชะลอตัวให้ให้มันชะลอเพื่อเราจะได้ตรวจสอบได้
อืม เอาโอเคครับท่าน ขอบคุณมากมาก ขอบคุณมากมาก ที่ไม่อ่า อ่าก็ว่ากันไปครับท่าน ก็
เอาช้านิดนึง แต่ว่าก็ไม่ช้ามากนะนิดเดียว
ในตรงของเราเนี่ยมันสามไฟแดง
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นปัญหาว่า
ใช่ใช่เพราะถ้าเลยไปอีกก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวถ้าไฟแดงใหม่นะโล่งเลยต่อไป
อืม
ไปตั้งนู่นไม่ได้เลยให้เลยไฟแดงไปหรือก่อนไฟแดงเนี้ย
เออ เออเขาขายหม่ำ
ไฟแดงใหม่ยังไงครับท่าน
ไฟแดงใหม่คือเป็นไฟแดงเข้าดาวไง
มันคือยังไง อ๋อ
เยอะเยอะ
นับถอยหลังคนได้ได้ใจรู้อ่า
อ่าอ่าอ่าเขาเรียก
ไม่ไม่เสียอารมณ์
อ่าอ่า
ใกล้ๆแล้วนะ
อืม
ลองไปเสนอลองไป
เอออีกยี่สิบยี่สิบก็ไปนั่น
ลองไปแล้วลองไปเสนอสภา
อืม
เออ
ลองไปเสนอสภาทำสะพาน
ใช่
โดนอยู่ด้วยเนี่ย
ข้ามไปเลยทีเนี้ย
ครับครับครับ
ยังรอดเลย
อ่ะอันนี้โดนอย่างเนี่ย
ล้อ
ล้อล้นยีบ่โอ้ย ใส่กันนะ
เราก็ทำตามหน้าที่นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเห็นบ่
อันนี้มันคือซิ่งเลยนะ เห็นยังพูดอ่ะเห็นยัง
เห็นไหมอันนี้ก็ไม่ดีใส่อารมณ์เงี้ยก็ไม่ดี
เห็นไหมเห็นยังฮะตำรวจเราก็ต้องได้อดทนนะ
อ่าก็
เข้าใจก็
ตามหน้าที่เรา
ครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าอ่าครับผมนักการเรียนคันนี้ออกมา
โอเคครับท่าน
โอเคครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยมไหม <laughs> อ่าโอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเราก็มานำเสนอนะครับ อ่าเรื่องราวที่บนท้องถนนมันการจราจรมันรถติดเราก็มาแวะเยี่ยมชมเป็นธรรมดา
ครับ
สไตล์ป้อมประนอมและอาจารย์พัฒน์
ก็นี่ ก็เนื่องจากว่า ติดไฟแดง
อ่า
หนึ่งครั้งพอขยับมาไฟเขียวไฟเขียวก็ไปไม่ได้
อืม
แล้วแถมเราต้องมาคาไฟแดงอยู่ตรงกลาง
อืม
กลางแยกอีกถึงจะมาได้ก็เลยเอ๊ะ มันก็น่าจะแก้ปัญหาการตั้งด่านตรงนี้ คือว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เราเห็นแล้วติดไฟแดงพอขยับได้ไฟเขียวไฟเขียวมาแล้วมันก็ยังไปไม่ได้จนมาติดไฟแดงอยู่กลางไฟแดงเลยอ่ะ
อืม ครับ
มันเป็นไฟแดง มันไปไม่ได้ ทีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้แก้ไขการตั้งด่านไอ้เราไม่ได้ไป อ่าริดรอนหรือว่าไม่ไม่ว่าจะไม่ให้เจ้าหน้าที่ตั้งด่าน ตรวจตาอะไรแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ตั้งด่านก่อนถึงไฟแดง น่าจะดีที่สุดก่อนถึงไฟแดงสักสองร้อยเมตรอะไรเงี้ยนะพอรถปล่อยมาแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นปัญหาต่อการที่จะมานั่งติดไฟแดงเพราะไฟแดงมันมีเท่าไหร่หนึ่งสองสาม
สองข้างหน้าอีกมี
ข้างหน้าก็ยังไปไม่ได้ข้างหลังก็ยังอุดมาเงี้ยมันก็เลยทำให้การจราจรติดขัดเพราะนั้นคนที่เขาไม่ได้ทำความผิดอะไรก็ ก็เลยเดินทางไม่สะดวกมันเหมือนกัน
สะดุดกรวย
สะดุดกรวย
อืม
นี่แหละคือปัญหาจริงๆเราน่าจะแก้ปัญหาในสิ่งตรงนี้ให้มันตรงจุดนะถ้าตรงจุดอ่ะ มันก็จะเป็นผลที่ดีนะครับอันนี้ก็ นักรบด่านเถื่อนแล้วก็พรรคใหม่ ก็ขอฝาก เจ้าหน้าที่ นะไปถึงผู้การ จังหวัด อันนี้ก็จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นครับอำเภอพล
นะครับ ครับก็น่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ผมว่าดีมากนะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้
โอเคนะครับผมขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ